แอนโทเนียไทยแลนด์ สู้
แต่คนยกแบบยกมือ
อันนี้คือทั้งหมดคือลูกสาวบ้านทีเอ็น
เราตลกมาก คนเรา คนเราเข้าแล้วคนเราฉันไม่คิดว่าอยู่เองคนเรา แล้วก็นั่งขับ
And action.
Hello Universe Hello.
ก็จากประวัน สู้ๆ fighting bye bye เอามงกลับมาด้วย เอามงกลับมาด้วย
แอนจี้ bye bye แอนจี้
พี่ลาน bye bye ออมสิน บายบาย